คุณพยาบาล รจนา น้องหมวย สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้มาเรียนต่อด้านการแพทย์แผนไทยจนจะจบปีที่ 2 แล้วนะคะ และเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดตั้งแต่ปีที่แล้วจนเพื่อนร่วมชั้นหลายคนตกอยู่ในภาวะยากลำบากในเรื่องของงาน บางคนก็ขาดรายได้หรือต้องหยุดงาน แต่มีคนหนึ่งนะคะที่ได้นำความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยที่ได้รับการถ่ายทอด และทดลองปฏิบัติจริงในห้องแลบมาทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ จากการปรุงยาดมสมุนไพรสูตรโบราณ ด้วยวัตถุดิบที่คัดเลือกมาอย่างดี พิถีพิถันในการคั่วบ่มเพื่อรักษาคุณภาพให้คงความสดใหม่อยู่เสมอ และที่พิเศษเหนือสิ่งอื่นใดก็คือได้คิดค้นสรรหาบรรจุภัณฑ์ที่เป็นตุ๊กตาปั้นรูปแบบไทยๆในหลากหลายสไตล์ จะให้สมญาว่าซุปเปอร์ฮีโร่แผนไทยนะคะ อย่างเช่น เจ้าเงาะกับรจนา ท่านหมื่นกับแม่การะเกด ท่านเจ้าคุณกับคุณหญิง คุณหมอกับคุณพยาบาล พระพิฆเนศกับเจ้าหนู อาติกับอาหมวย และก็ยังมีรูปสัตว์ต่างๆ เช่น น้องช้าง น้องเสือ น้องวัว น้องหมู แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อ สร้างความแตกต่างและเพิ่มคุณค่าของยาดม ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีแต่คนสูงวัยเท่านั้นที่จะพกพาหรือใช้ได้ แต่ด้วย
นี่น้องหมวย
สรรพคุณของยาดมสมุนไพรสูตรโบราณที่สามารถใช้สูดดม ช่วยให้ชุ่มชื่นใจด้วยสรรพคุณของกลิ่นหอมจากสมุนไพรที่ช่วยบำรุงหัวใจให้แช่มชื่น ผนวกกับบรรจุภัณฑ์ที่แปลกใหม่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร นะคะ จึงไม่ใช่แต่มีแต่ผู้สูงวัยเท่านั้นที่จะพกพาและใช้ได้เหมาะแก่
จึง
การเป็นเจ้าของเป็นของฝากของขวัญของสะสมที่ดีต่อใจทั้งผู้ให้และผู้รับ หนุ่มสาวใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี และข่าวล่าสุดก็คือนอกจากเจ้าของจะจำหน่ายทางออนไลน์ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังได้นำยาดมตุ๊กตาปั้นในสไตล์ซุปเปอร์ฮีโร่แผนไทย
คุณพยาบาล
บุกไปวางจำหน่ายให้เลือกเป็นเจ้าของแล้วนะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในส่วนที่เป็นร้านขายของที่ระลึกด้านหน้าที่เป็น museum shop หรือจะเลือกชมรูปแบบต่างๆ ก็สามารถชมก่อนได้ที่ Facebook ประไพศรีวัชรกิติ และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ตามนี้นะคะ หากอยากจะสนับสนุนยาดมของหมอแผนไทย นึกถึงยาดมสมุนไพรแม่นางจันทร์ค่ะ รจนา คุณพยาบาล น้องหมวยค่ะ